ครับผมสิพามาเบิ่งตะโกสวนลุงนี่ครับ ขายทุกต้นเด้อครับขายทุกต้นขายทุกกระถางครับ ครับผม รับอนุญาตแล้วครับบ่ได้มาถ่ายซุ่มสี่ซุ่มหาเด้อครับเด้อ รับอนุญาตจากเพื่อนแล้วลุงเล่าก็อยู่นี่แหละครับนี่เต็มไปหมดเลยครับหลายแห้ง หลายดงครับเดี๋ยวมือหลังผมสิไปถ่ายดงในให้เบิ่งอีกครับ ตัวนี้ถ่ายอยู่บ้านลุงเราเลยครับนี่เรากำลังรดน้ำอยู่ครับนี่ เบิ่งน้ำกันเด้อครับ พวกอยากได้เบอร์โทรถ้าเบิ่งเอาเด้อครับเดี๋ยวผมสิถ่ายไปให้เบิ่ง เบอร์โทรผมติดไว้เรียบร้อยเลยครับมื้อนี้ บ่ต้องถามหาเบอร์โทรยากเลยครับนี่เบิ่งเบิ่งน้ำกันเลยครับเด้อตะโกแต่ละต้นครับ สุดยอดเลยครับตะโก เอาไงซ้ำใดครับมีหมดเลย ตะโกน้อยตะโกใหญ่มีหมดเลยได้อครับนี่ ครับลุงเราโหลดน้ำอยู่นี่ครับ ขายทุกต้นครับขายทุกต้น ผู้ใดสนใจโทรมาหาลุงเราได้เลยครับนี่ ครับนี่แมนหมดเลยได้อครับ แมนหมดเลยแมนหมดเลยครับนี่ ครับนี่เต็มไปหมดเลยครับเต็มไปหมดตะโก งามครับโอ้มีแต่ต้นงามๆเลย ครับนี่เบิ่งน้ำกันครับ สุดยอดเลยครับตะโกลุงนี่สวนนี่ครับ ครับนี่แมนหมดเลยครับแมนหมดเลยตะโกทั้งนั้นเลยครับ ผู้ใดมักตะโกใหญ่ตะโกน้อยมีหมดเลยครับ ยกบ่ขึ้นบุญละครับแต่ละกระถางนี่ ครับ เต็มไปหมดเลยได้ครับเต็มไปหมดเลยขายทุกต้นขายทุกกระถางครับบ้านลุงนี่ ราคาต่อรองกันเองเด้อครับ ครับเนี่ยผมสีทายให้เบิ้งไปซาซาน้ำกันครับ เบิงเบิงเบิงไปน้ำกันเด้อครับเด้อ ครับตะโกทั้งนั้นเลยครับนี่ตะโกทั้งนั้นเลยครับ แมนหมดเลยครับนี่แมนหมดเลย ครับ เบอร์โทรครับเบอร์โทร บ่ต้องถามยากเลยครับเบอร์โทรมีเรียบร้อยขาย ขายครับเดี๋ยวผมสิออกไปถ่ายโตเบอร์เพิ่นติดไว้อยู่ข้างนอกครับ ครับผมเพิ่นว่างไว้นอกข้างนอกน้ำครับ ครับผม ครับเบอร์โทรบ้านลุงเด้อครับเด้อผู้ใดสนใจทักมาหาเพิ่นเลยเลยครับเนี่ย แม่นหมดเลยได้อครับเนี่ยเพิ่นต้อง ครับ บ้านเพิ่นเข้าออกง่ายครับ ติดถนนเลยครับติดถนนเลยครับติดถนนเข้าหมู่บ้านเลยบัด เต็มไปหมดเลยเด้อนี่เต็มไปหมดเลยครับ แต่ละต้นครับ สุดยอดสุดยอดครับ ต้นใหญ่ครับนี่ต้นใหญ่ ครับเต็มไปหมดเลยเด้อนี่ ครับนี่เบิ่งน้ำกันครับเบิ่งน้ำกัน ครับนี่ เบอร์โทรครับ ศูนย์รวม บอนไซตะโกใหญ่เขาแรง ครับนี่เบิ่งน้ำกันเลยได้ครับเด้อ ครับเดี๋ยวผมสิเข้าไปถ่ายข้างในให้เบิ่งอีกครับจักหน่อยหนึ่ง ขายทุกต้นขายทุกต้นผู้ใดสนใจทักมาได้เลยครับนี่เบอร์โทรเห็นเรียบร้อยแล้วครับ บ่ต้องมาขอเบอร์โทรยากเลยครับสวนนี่ของลุงนี่ อ้าว ครับ เบอร์โทรครับเบอร์โทร งามครับ งามทุกกระถางเลยครับเนี่ย ใส่เวลาเด้อครับตะโกนี่ใส่เวลาแห้งครับ ถามลุงแล้วเราบอกว่ากระถางหนึ่งมาสามสิบปีแล้วครับยังอยู่อยู่ ต้องเพาะมันเลี้ยงไว้อยู่นี่ครับนี่ เบอร์โทรทั้งนั้นเลยครับนี่ ขายหมดเลยเด้อครับขายหมดเลย เต็มไปหมดเลยครับหนุน ยังมีสวนนอกอีกครับขออนุญาตเพื่อนแล้วเมื่อหลังผมสิมาถ่ายไปเบิ่งอีกครับ เบิ่งน้ำกันเบิ่งน้ำกันครับ เบอร์โทรเด้อครับเบอร์โทร สนใจทักมาได้เด้อครับ ครับกะสิประมาณนี้แหละครับฝากกด ซับสไครบ์กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามไว้ครับกะสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงครับครับขอบคุณหลายๆครับ